กบมือในด,ดังให้กับยิ่งหย่งยอดบัวงามน้นนาเงียบหายไปสองตาปี i uh -huh. <laughs> ยงยศมงงาม,มือถือการกราบสุรีแฟนๆพี่นุองชาวสุพรรณบุรีที่เคารพรักทักท่านนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจ,จารย์สอนเพชรยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไปนะครับและก็อยู่ในใจของคนไทยตลอดไปนะครับขอบคุณครับขอบใจขอบขอบคุณมากลูกนี่ขนาดเด็กให้มีน้ำใจและคนผู้ใหญ่ที่นั่งเยอะๆมินจะมีน้ำใจวันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวของคุ้มฉายาด้วยวันนี้มานั่งให้กำลังใจกับพวกเราด้วยโอ้ครับท่านขอบคุณขอบคุณท่านด้วยนะครับ ท่านองค์มตรีนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับต้องบอก,บอกว่าน้องแขกคือลูกที่มีความกระตันยูกับคุณพ่อน้องแขกมีความตั้งใจนะครับก็สิ่งที่ลูกที่น้องแขกทาเนี่ยเขาทําด้วยความรู้สึกของของลูกที่มีต่อพ่อดังนั้นใช่ครับความกระตันยูนะครับตกน้ําไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนี่คือเป็นลูกตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับที่เราควรจะยกย่องแล้วก็ให้โอกาส น้องแขกหากมีวงดน,นตรีของออน้องแขกไปที่ไหนไทื่ศิลปินจะเต็มไปหมดนะครับ <พอ S 1> ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เมื่อกี้เว่าจะร้องเพลงคิดถึงพอดีน้องชายบอกว่าพี่ให้น้องร้องได้ไหมรุ่งสุริยาบอกว่าเก็บให้น้องได้ไหมเววรางประคองน้อง <c oughs> อยู่ตาคลีเดี๋ยวเขาเขาร้องดีกว<ด>่าเราเราเป็นพี่เราต้องเสียสะละ แต่เราอยากจะโชว์ที่หนึ่งว่าเสียงเราก็ยังพอไหวอยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับจะไี้ไปไหนแล้วแม่ขอบคุณครัขขบขคได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัด,จ,ดจัดเสียสละให้น้องร้องเพราะว่าพี่พี่ใหญ่ขอให้น้องร้องแต่ว <c oughs> อ,อนวอนอยู่ท,ยทั้งพิธีไม่แห็ยากจะเพลงอื่นก็เยอะแยะโอ้โหนี่ขนาดขึ้นนิดเดียวนะจ๊สางานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามามัน วันายโอ้ยอย่างเงี้ยแม่ต้องอีกร้อยแล้วล่ะสองร้อยครับเอ้าเอางี้ผมสละให้น้องไว้ร้องเดี๋ยวผมร้องเพลงผมก็ได้ครับอกหักเพราะรักเนี่ยครับมาอาจารย์ขอโทษทีอาจารย์อาจารย์ขอโทษทีครับเอ้าอาจารย์บังสวัสดีครับเอ้ารู้จักกับอาจารย์บังด้วยโอ้ยแต่อจายเล่าไม่อยากจะเล่าประวัติแกเอาเอาตัวนิดนึงไม่เอาไม่เอา่เาเกงีใจเกลียใจ แต่แต่วงนี้ยก็เรียกน้องบังทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ค่ะโอ้จาจย์บังนี่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีสามสองสามสามนะครับตั้งแต่ผมเปิดวงใหม่ๆครับโอ้จ <น S 1> มอมแกม,แกมีแกมีเมียเยอะแล้วเอาโอก<ะ>มาให้ดูเลยที่วันครับมีเมียเยอะด้วยแล้วทิ้งเมื่อสักครู่นะจารย์บังน่ารักครับนิสัยดีไม่ดี อีก้ใจวันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสองมีอ,อารมณเมื่อจะต้องปวดใจเพียงใดลุงใจจริงเออเกลีาายดใครความเป็นทุกข์งใหญ่เพียงคงจะเสียใจหัวใจเธอ สำหรับแฟนๆเป็นน้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับฝากเล็ใหม่ล่าสุดไปด้วยนะครับครับผมกู้ภัยพายรักฟังเร็วๆนี้แหละนะฮะได้ฟังในเร็วนี้ในช่องทางยูทูบครับยูทูบของยิ่งยงเองนะครับกู้ภัยพายรักสนุกเพราะแล้วก็ร้องดีด้วยนะครับนักร้องอะไรนัทดาดีด้วยยังเสียงดีด้วยนัทดาดีบ้าแล้วผมขนาดนี้อ้าวศิลปินพี่ๆน้องๆรอกันเยอะ วันนี้ขอบใจน้องชายมากน้องแขกนะครับก็ขอให้น้องแขงกเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะลูกแถวคาดปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆทั้งพี่น้องแฟนๆด้วยนะครับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับตบมือกับทีมยอดความขอบคุณหัวหน้าด้วยที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานวันนี้ศิลปินคนต่อไปนะครับเดี๋ยว สังเกตไหมทำไมครับตอนพี่ยิงโยงร้องตรงนี้ทำไมแดนเซอร์จะไม่เข้าใกล้เลยเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะกลัวพี่จะทิ่มตาแต่้าเรอศิลปินคนต่อไปนะครับเดี๋ยวเดขอบคุณุพี่ด้วยเมื่อกี้เอารางวัลมาให้น้องๆเขาโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากัใหญ่ได้ยังยั้งหรยังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเจ้าของผลงานเพลงจดหมายฉบับสุดท้ายครับผมน้ําตาคนเลวครับช่วงนี้ปุบมือดังๆให้กับกัสเซมคมสันเสิญยครับ ตาเฉลยโรดอภั สียงปลบมือครับเกษมครบสังฆขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักกันเพลงชาวสุพรรณบุรีบ้านไกลบ้านไกลแล้วก็แฟนคลับของคุณพ่อสอนเพชรทุกทท่านด้วยครับสวัสดีพี่ใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับน้องน้องหอยน้องหอยน้องฝนน้องฝนนะเรียกน้าสมบูไงอาครับนฟงยังไงไม่รู้พี่ เบนเกียรติค้ามีโอกาสได้มาร้องเพลงถวายครูบาอาจารย์นะครับคุณพ่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณพ่อโอ้ทุกอย่างเลยเป็นพระเอกในใจของพวกเราใช่ครับแล้วศิลปินลูกหลานนีกวันนี้มากันเยอะลูกศิษย์ลูกหานะครับเปิดจะมาร้องเพลงถวายให้กับครูทับุตครบร้อยวันใช่ครับผมต่อเนื่องกันเลยฟังผลงานเพลงต่อไปในชนี้ครับน้ำตาคนเลวครับ ้องดูอีกหลายท่านพี่น้องชมกันไปเรื่อย แค่เพียงสบตาไม่มีสิิ์ไปพรากลับมากังแต่ตนกว่าจะรู้ทำเลกอสายเกินทนอยากทำความดีแค่ตนแต่เธอออไปกลตา มองเธอไม่มีรัา จริงครับนะวันนี้ที่มโวกาสได้มาร้องเพลงถวายครูช่วงที่คุณพ่อเสียชีวิตรกรบเกษียงก็รถดดกักตัวมาไม่นะมาไม่ได้มาไม่ไนดะ้วันนี้ออขอบคุณนะครับ,รบนะวันนี้ปลอดภัยแล้วนะครับก็ขออนุญาตรับใช้กันแค่นี้นะครับไว้ปีหน้าจะมาร้องถวายครูใหม่ครับ,รบ<ห>ขอบคุณ พี่ใหญ่ครับขอบคุณน้องหอยโอเคครับพี่หอยก็หอยขอบคุณอาจารย์บางครับขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยครับสวัสดีครับปรบมือกับเสมคมสันปีหน้าเดี๋ยวมาเรียกมันชื่อฝนดีกว่านะครับศิลปินคนต่อไปครับเป็นศิลปินนักร้องสายเรื่องสุพรรณบุรีนั่นไงมีผลงานเพลงมากมายที่พี่น้องนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีพี่ยังไม่ดังนม่ดังมากมาก่อนนี้นี่ช่วงนี้ปรบมือกับเดนชัยสายสุพรรณครับ ร้องเพานเพลงของคนาสอเซนส์สุพรรณนะครับบทเพลงนี้ครับคิดถึง่การณ์